ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้คิวมารีวิวกัน <coughs> ต้มข้าวเปียกเส้นนะคะ หรือก๋วยจั๊บญวนนะคะ นี่ค่ะ จับเฮียนะคะ เป็นหรือว่าเรียกว่าจับยวนก็ได้นะคะ ข้าวเปียกเส้นก็ได้นะคะ เป็นของฝากจากนครพนมนะคะ วิธีในเนี้ยก็จะมีพริกป่นกระเทียมเจียวแล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ส่วนวิธีการทำก็ง่ายนิดเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้คิวจะมารีวิวการต้มข้าวเปียกเส้นให้ดูนะคะว่าทำยังไงบ้างนะคะ สำหรับคิวก็ใส่น้ำลงไปในหม้อแล้วนะคะ ต้มน้ำสักครู่นึงพอน้ำเริ่มเดือดแล้ว คิวจะทำให้ดูนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ คิวก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ นี่คือผงปรุงรสนะคะ แต่คิวจะใส่ไม่เยอะนะคะ คิวจะใส่ประมาณ3 ใน 4นะคะ เพราะว่าบางคนกินรสชาติจืด บางคนกินเค็มแล้วแต่เด้อ แต่ส่วนมากคิวก็จะใส่ไปประมาณสัก3ส่วนก่อน นี่นะคะ คิวก็จะเหลือไว้ คนดูก่อนนะคะ เสร็จแล้วเหรอคะมัดผมให้พี่เพิร์ดมัดผมให้ค่ะแม่ต้มข้าวเปียกให้อยู่นะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือเส้นนะคะ เส้นแต่คิวล้างแล้วนะ ล้างแล้วคือเอาน้ำเทใส่ในถุงนิดนึงแล้วก็เทน้ำออกนะคะ ก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ พอน้ำเริ่มเดือดดีแล้วคิวก็จะใส่เส้นลงไป ใส่เส้นลงไปเลย ถ้าใครมีหมูสับหรือว่า อะไรก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แต่คิวมีหมูยอคิวจะใส่หมูยอค่ะ ใส่หมูยอลงไปก่อนเลย น้องพีททานไม่เยอะคิวก็เลือกที่จะทำใส่นิดเดียวหมูยอ นี่นะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้ว เส้นก็เริ่มฟูขึ้นมานิดนึงแล้ว ก็รู้ว่าใกล้สุกแล้ว ช่วงนี้ใครจะชิมดูก็ได้นะว่าต้องการรสชาติแบบไหน สำหรับคิวว่าพอดีแล้วไม่เค็มไม่อะไรพอดี คิวก็จะ ใส่ไข่ลงไปด้วยใบหนึ่งนะคะ
อะไรคะ มี
ใส่ไข่ลงไปด้วย
ไม่แต่คะไปหางานในละทางเลยบอกคะ หาเราให้มันจัดการแล้วก็เงินใส่ มีแล้วบดีว่าจะพูด
นี่นะคะ พอเส้นเริ่มสุกแล้ว คิวก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ อันนี้คือคิวทำให้น้องพีทนะคะ ลูกสาว เทลงใส่ถ้วยเลยค่ะ เทลงใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็จะโรยด้วยต้นหอมผักชีเล็กน้อย แล้วก็จะมีกระเทียมเจียวนะคะ ที่อยู่ในซองด้วย
ตอนเช้านี่กินแล้วนะแล้วก็ต้องบ่ได้เฮ็ดหยัง
นี่นะคะ
175 4164
นี่ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ คือก๋วยจั๊บญวนนะคะ
080 175
ก๋วยจั๊บญวนนะคะ ก็จะมาที่ประมาณแบบนี้นะคะ สามารถสั่งจองได้นะคะ สามารถสั่งจองได้นะคะ แพ็คละ 35 บาท 3 ห่อ 100 นะคะ แพ็คละ 35 บาท 3 ห่อ 100 ไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ค่าจัดส่งก็ไม่แพง ถ้าใครสนใจโทรสั่งจองได้นะคะ เบอร์ 0956686649 0963506649 หรือ Facebook ครัวบ้านคิวนะคะ สำหรับวันนี้คิวก็จะขอจบด้วย นี่นะคะ ข้าวเปียกเส้นนะคะ ข้าวเปียกเส้น หรือก๋วยจั๊บญวนนะคะ สามารถสั่งจองได้นะคะ สำหรับคลิปนี้คิวก็ขอขอบคุณค่ะ ที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ